จากอะไรไหมจากการพอคุ้มนั้นที่จับที่จับผมไปเอาไว้ไม่แน่แล้วไม่แน่แล้วจากอะไรไม่อยากจะฮึดสู้สู้ได้ไหมในเมื่อผมนครโลกล้างนะโลกล้างนะผม อะไร ทำได้
ก็จะมีการโชว์สเต็ปพายเที่ยวสาม
แต่ถ้าทำไม่ได้
หงายท้องสิครับชิงอันดับสามกับเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ ดูสิว่าเรือสอจอโดวิจักรโคใบมาเจอกับเรือพ่อปู่หูดินหรือว่าท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเรื่องท่านรองปุ๋ยครับ หรือว่าท่านรอง นิติพัฒน์นคร เจ้าของบะหมี่หรือว่าเส้นใบกล้วยครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวใบกล้วย
เส้นก๋วยเตี๋ยวใบกล้วย หมวกแดงเมื่อคืนนอนไหนเจอกัน
มาดูที่ว่าเที่ยวนี้หงนครของคุณจะทำได้จะทำได้ไม่ได้เจอใครไม่เจอเจอจากอะไรจากอะไรไหมจากการของคุ้มนั้นที่จับที่จับผมไปเอาไว้ไม่แน่แล้วไม่แน่แล้วจากอะไรไม่อยากจะฮึดสู้สู้สู้ได้ไหมในเมื่อหงนครโลกล้างนะโลกล้างนะหงนครโลกล้างนะใครเลยแจงออกมาก่อนเลยออกมาก่อนเลยจากอะไรไม่หมดไม่เพียงเท่านั้นนี่แค่นี้จะเบิดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ในเมื่อพันแรกเที่ยวแรกพันทางเสียทีครับหนูเชื่อเที่ยวนี้จะกลับมาล้างหน้าล้างขาเรือดีในน้ำของนครแล้วทีมนี้ก็อีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วเพื่อจากอะไรจากอะไรจากอะไรก่อนเป็นผายที่แรกแต่แสงได้หรือไม่
หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้180 เมตรสุดท้ายดึงกระโดดยาวขึ้นมาดึงกระโดดยาวๆสาวขึ้นมาเอาไว้จากอะไรจบที่นักระบาดจากอะไรจบที่นักระบาดดูแนวสาวนะจ๊ะจะตามมาทางนี้แต่ผมว่าตอนนี้อันตรายแล้ว
แล้วประมาณ80 เมตรสุดท้ายสบายสบายครับเรือดีจากนครสวรรค์ครับผมนครนายกจากนารายณ์จากอำเภอเสาไร่จังหวัดสระบุรีเข้าเส้นชัย
กรรมการยกธงแดงครับหงส์นครเป็นเรือชนะครับ
ครับ